สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Por Fortune Traveller นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นอย่างไร สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ การงานนะคะ คุณจะต้องมีเหตุจะต้องเดินทางนะคะ แล้วก็ต้องมีการติดต่อประสานงานอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะค่อนข้างใจร้อนนะคะ อยากจะให้งานนั้นสำเร็จไปได้ลุล่วงด้วยดีนะคะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้านายอาจจะให้คุณทำงานคนเดียว แล้วก็คอยดูแลในองค์กรรอบด้านเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ คุณเองก็อาจจะมีคนคอยช่วยด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ซึ่งคุณก็พร้อมที่จะให้เขาเข้ามายื่นเข้ามาคอยช่วยนะคะ แต่ทีเนี้ยก็ ระมัดระวังความใจร้อนของคุณนิดนึงนะคะ เพราะคุณเป็นคนอาจจะที่อยากจะทำงานให้เสร็จนะคะ ไปให้ให้มันอย่างเรียบร้อยนะคะ ก็ดูแล้วก็ ระมัดระวังในเรื่องอารมณ์นิดนึงนะคะ สำหรับ การเงินนะคะก็มีรายจ่ายนะคะ คุณอาจจะมีการใช้จ่ายในเรื่องของ สิ่งของที่คุณชอบนะคะ อาจจะของสวยงามด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ คุณอาจจะมีการตัดสินใจอย่างรวดเร็วนะคะ ในการที่จะซื้อของที่คุณชอบนะคะ ความรักคนโสดนะคะก็ จริงๆคนโสดก็ระมัดระวังคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาด้วยนะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยคงไม่ได้สนใจนะคะ เพราะว่าตัวคุณเอง มัวแต่มุ่งมั่นแต่ทำงานนะคะ และอีกอย่างคุณเองก็เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนอารมณ์ใจร้อนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้คุณคุณเลยโฟกัสไปที่ทางด้านการงานมากกว่านะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้คู่ก็มัวแต่ทำงานไปด้วยนะคะ แล้วก็ระมัดระวังอารมณ์ด้วยกันนิดนึงนะคะ แต่อาจจะมีบางช่วงเวลานะคะ ที่อาจจะ มีความสุขอยู่ด้วยกันดี แต่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ บางที ก็มีโอกาสที่คู่อาจจะแอบมีไปไปมีใครคนใหม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับสุขภาพนะคะ ตรงนี้ก็ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าจะเป็นห่วงนะคะสำหรับคำแนะนำนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ก็อยากจะให้ อย่ามัวแต่ทำงานมากนะคะ ก็อยากจะให้ ตัวเองเนี่ยมีเวลา อยู่กับครอบครัวบ้างนะคะ เพื่อที่ว่า ดูแลลูกหลานหรือพ่อแม่นะคะ ในครอบครัวที่จะได้แบบมีความสุขอยู่ด้วยกันดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันได้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้ายังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ